อิจฉิตัง
ขอให้พระปีติทั้งห้า และวิปัสสนาญาณทั้งเก้า มา รูปโค ตุ ธัมมัสสวะไดกาโลอายัมปทันธัมโม มา มีหลวงพ่อ ขึ้นสู่ภาวะไปกรรม
สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉา
มิ
คัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจเวระมณี สิกขาปะทังสมาเวระม
ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามินี สิกปฏิตังโตมหัง
นาภิพุทธชยมาโตกาหติ
ติพุทธเกนะสุทา
ภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวะ
ทาว
รานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง
อยู่วัดแม่มาส่งวัดได้ปะ ครับ กองใหญ่
ไปเอาบัตรเอาคนนี้เอามาบอกว่า
ไม่เคยเห็น ทดสอบได้เลย นี่จันไม้ อันนี้ก็ไม้ ไม้ แต่ว่ากลายเป็นหิน ของมงคล ไม้กลายเป็นหิน
บ่มีหนูจอม
พี่ไปทางโน้นไปทางโน้นจะสิเกิด